ใครเห็นก็หลงรัก เบลล่า ราณี สวยจึ้ง หลังนุ่งผ้าไทยเข้าวัดกับคุณแม่ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ชื่นชอบเรื่องการทำบุญสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวเบลล่า ราณี แคมเปญ เพราะเมื่อไหร่ที่มีเวลาว่างนั้นเธอก็จะชวนครอบครัวและคนสนิทไปทำบุญอยู่เสมอ และก็ดูเหมือนว่าการทำบุญเนี่ยจะส่งผลเร็วทันตาเห็นเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรหรือหยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทอง อย่างภาพยนตร์เรื่องล่าสุด บุพเพสันนิวาส สอง เนี่ยเพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็สามารถกวาดรายได้ไปอย่างถล่มทลายเลยทีเดียว และล่าสุดสาวเบลล่านั้นก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองกับคุณแม่ ขณะที่เดินทางไปทำบุญ โดยในลุคนี้เธอได้อยู่ในชุดใส่กระโปรงผ้าไหมสีน้ำเงิน เรียกได้ว่าสวยสง่ามีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ